คนเกิดวันไหนการเงินโชคดีคะ คนที่การเงินโชคดีอันดับหนึ่งก็คือคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคาร วันนี้จะเป็นวันที่คุณสามารถนำเงินของตัวเองมาแล้วก็ สร้างเงินได้ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แบบนั้นได้ แล้วก็ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวได้ทำงานกับเพื่อนคนเก่าๆนะคะ จะทำให้คุณยิ่งมีความสุขไปด้วยนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กไว้นะคะ จะทำให้คุณได้เงินทองเยอะมากเลยนะคะ อันดับหนึ่งคืออันนี้นะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ส่วนอันดับต่อไปก็คือ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์คะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่คุณเชื่อมั่นในความเห็นของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็จะเป็นวันที่คุณอาจจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนเยอะสักหน่อย เป็นวันที่คุณจะต้องมีการแข่งขันนะคะ แล้วก็ ถามว่าดีไหม จริงๆแล้วการแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณใส่ใจทุกเรื่องนะคะ ขอให้คุณดูแลมันทุกอย่างนะคะ เพราะมันจะสำเร็จและได้กลับมาเป็นเงินทองที่เกิดจากความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ต่อไป อันดับที่สามนะคะ อันดับที่สามคือคนที่เกิดวัน วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์คะ วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องห่างจากคนที่คุณรักนะคะ อาจจะห่างจากครอบครัว ห่างจากคนรักนะ ซึ่งเป็นวันที่คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นวันที่คุณจะได้เงินนะคะ จากความที่ได้ลงทุนลงแรงไปแล้ว แล้วก็ได้เงินนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ได้ได้เยอะมาก แต่ก็ยังได้เงินนะคะ อย่าลังเลสงสัยนะ ทุกอย่างต้องมีการแลกกันเสมอนะคะ เมื่อการเงินดีแล้ว ความรักมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ เพราะฉะนั้นทุ่มเทไปอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนนะคะ คนวันจันทร์คะ เหลืออีกกี่วันนี่ เหลืออีกสี่วันนะคะ อันดับที่สี่ก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เนี่ย คุณเนี่ยคิดจะใช้จ่ายอะไรเยอะแยะเลยนะคะ การใช้จ่ายคุณต้องไปหาเงินก่อนนะคะ ถามว่าสำเร็จไหมนะ ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาคุณต่อสู้ไปและคุณได้เงินแน่ๆนะคะ ใช้จ่ายอะไรให้คิดไว้หน่อยนะคะ เพราะว่ามีเรื่องจะใช้เยอะแยะเลยนะคะ ขอให้ไปหาเงินก่อนแล้วไม่ต้องกลัวนะ อุปสรรคมีเสมอ แก้ไขมันได้ชนะมันแน่นะคะ คนเกิดวันพฤหัส ต่อไปอันดับที่ห้านะคะ อันดับที่ห้าคือ คือ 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 คือคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณ แล้วก็คุณสามารถมีเงินได้นะคะ แต่เมื่อมีเงินได้ทีไรนะคะ คุณจะเป็นคนที่ชอบเผื่อแผ่คนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยมันไม่ได้ smooth อย่างที่คุณตั้งใจ เพราะด้วยความใจดีของคุณนั่นเองนะคะ การเงินของคุณจะเป็นแบบนี้ ส่วนอันดับต่อไปนะคะ อันดับที่หกกับเจ็ดเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ก็คือคนเกิดวันพุธและคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันพุธคะ การเงินของคุณเป็นเรื่องที่คุณเป็นนักสู้ใช่ไหมคะ คุณก็จะต้องสู้มันไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นสาวนะคะ การเงินของคุณจะต้องเหมือนกับว่าต้องเอาชนะมันให้ได้นะ แต่คุณก็ ขอให้คุณสู้ไว้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือว่า อย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ มันเป็นเรื่องที่การเงินของคุณจะมีปัญหาได้ ถ้าหากมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ สุดท้ายคนที่อาการเงินได้อันดับที่เจ็ดเลยนะคะ คือคนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์คะ ความเป็นคนที่มีอึดอดทนของคุณนะคะ ขอให้คุณต่อสู้กับมันให้ได้นะคะ ถึงแม้บางครั้งจะมีเรื่องบางอย่างที่ มีอะไรที่อยู่ด้านหลังฉากที่คุณยังมองไม่เห็นนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นนะ การเงินของคุณจะเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วการงานนี่แหละจะทำให้คุณสามารถสร้างเงินได้นะคะ ต่อสู้อุปสรรคอีกแล้ว คนเกิดวันเสาร์คะ ไม่ค่อยมีโชคช่วยนะ วันนี้เหนื่อยนะคะ พี่บุ๊คเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ วันนี้ความรักคลายหัวใจสีชมพูสุดๆเลย วันนี้นะคะคนที่โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณแฮปปี้นะคะ คนที่คุณคบอยู่ด้วยนะคะ มีน้ำใจไมตรีที่ดีหยิบยื่นมาให้คุณนะคะ มีความอบอุ่นยื่นให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะปกป้องดูแลคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะ เขาก็ถ้าคุณเป็นสาวคะ คุณจะได้คนที่มีความเป็นผู้นำมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้ผู้หญิงที่เก่งทั้งงาน แล้วก็มีความอบอุ่นในตัวด้วยนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ อันดับที่สองนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ก็คือคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์คะ วันนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่คุณก็มีความสุขอยู่แล้วด้วยนะคะ มันจะเป็นความนิ่งๆ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวานะคะ เรียกว่ามันจะมีความคงที่สำหรับคุณอยู่แล้วนะคะ วันนี้ในเรื่องของความรักนะคะ คุณต้องบอกแบบนี้ว่าบางครั้งคุณจะรู้สึกว่าคุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่คู่ควรสำหรับใครอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ ขอให้คุณมุ่งมั่นแล้วก็คิดในเรื่องของความรักและพยายามประคองมันไว้นะคะ จะทำให้ความรักของคุณดีที่สุดเลยนะคะ จริงๆแล้วอย่าดูถูกตัวเอง อย่าด้อยค่า อย่าทำร้ายตัวเองนะคะความรักนั้นคุณจับต้องได้นะคะ แล้วก็สามารถดูแลต่อไปได้นะคะ ต่อไปก็คือคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์คะ วันนี้นะ ความรักของคุณมันมีความร้อนแรงนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ ก็จะมีเด็กๆเข้ามาทำให้ชีวิตคนอาจจะสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย คุณจะต้องมีการปรับตัวนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ วันนี้ความรักของคุณจะไม่ได้ลงตัวแฮปปี้นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้าง เพื่อการเติบโตต่อไปอะไรอย่างนี้ได้นะคะ สามวันแล้วต่อไปคนที่ความรักเป็นอันดับสี่ก็คือคนเกิดวันพุธค่ะ จริงๆคนเกิดวันพุธคะ คุณเนี่ยมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะแต่ว่าคุณไม่ได้ชอบเขาไง แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคนเขาอาจจะชอบคุณเพราะคุณน่ารักอะไรอย่างนี้ คุณกลับไม่ชอบไง คุณต้องการที่จะให้คนรักชอบคุณด้วยความเป็นตัวตนคุณ คุณก็เลยรู้สึกแบบนี้นะคะ เบื่อเบื่ออะไรอย่างนี้ได้นะ ก็ขอให้คุณ ปูรากฐานความรักในแบบที่คุณคิดไว้ว่าถ้ารักฉันอยากให้รักในตัวฉัน ไม่ได้อยากให้มองในรูปกายภายนอก เหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องภายในจิตใจมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าความรักของคุณสามารถสานต่อไปได้นะคะ ต่อไปอีกสามวันก็คืออันดับที่ห้านะคะ ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อันดับห้าคนเกิดวันอาทิตย์คะ วันนี้เป็นวันที่คุณอยากจะ อยากจะอยู่กับคนรักแบบอยากจะครอบครองเขาเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณสามารถแฮปปี้มีความสุขกับเขาได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่คุณอยู่แล้วสามารถต่อยอดทางด้านความรักได้นะคะ แต่ต้องบอกว่าบางครั้งความคิดของคุณเนี่ยมันออกจะเป็นหัวโบราณสักหน่อยนะคะ บางครั้งการมีความรักแล้วการครอบครองเนี่ยมันจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันแชร์ความรู้สึกมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับฟังความรู้สึกของคู่ของคุณด้วยนะคะ ต่อไปนะ อันดับที่หกนะคะ คนเกิดวันจันทร์คะ ความรักของคุณจะได้จาก การทำงาน การออกไปพบปะผู้คนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่ลงตัวยังเครียดอ่ะ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนไงคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องต้องตัดสินใจอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยยังไม่ลงตัวในเรื่องของความรักนะคะ สุดท้ายคนที่ได้เป็นอันดับเจ็ดนะคะ ก็คือคนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารตะกี้การ การเงินของคุณดีใช่ไหมคะ ความรักของคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณอย่าคาดหวังอะไรจากคนที่คุณรักนะคะ สมมุติคุณมีคู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องปล่อยให้เขาใช้หาความสุขในตัวของเขาบ้างนะคะ คุณไม่ต้องคาดหวังหรือไปบังคับอะไรเขานะคะ เพราะมันมีโอกาสที่ทะเลาะเบาะแว้งกันสูงนะคะ ขอให้คุณมีความสุขจากตัวคุณเองก่อนนะ เมื่อคุณมีความสุขจากตัวคุณเองแล้ว คุณถึงจะ สามารถ ส่งต่อความรักของคุณไปได้มากกว่าค่ะ วันนี้พี่วูไปแล้วนะคะ